ครับก็สวัสดีครับพบกับอัปเดตกล้วยไม้ประจำสัปดาห์นี้นะครับก็เปิดตัวด้วย กล้วยไม้ลูกผสมครับเอื้องสายร่องแร่งผสมกับเอื้องสายน้ำนมนะครับ ซึ่งก็รอคอยชมดอกเขามานานนะครับ ก็สำหรับคอแฟนเอื้องสายร่องแร่งนะเวลาปลูกเยอะๆมันก็สวยนะครับแต่เจ้าตัวนี้ครับลำเขาจะใหญ่กว่าแล้วก็ดอกนี่จะใหญ่กว่า บางตัวก็ออกเป็นสีครีมแบบนี้เลยนะครับซึ่งสวยงามมากๆนะครับก็ไม้เบอร์นี้ครับ เรียกว่า ถ้าแค่ดูทรงต้นความยาวต้นนี่ก็กินขาดแล้วจำหน่ายในราคา200 บาทนะครับถือว่าเป็นไม้ตัวใหม่หาไม่ค่อยได้นะครับ ก็ไปดูตัวต่อไปครับเป็นพญาไร้ใบ พญาไร้ใบเบอร์นี้นะครับก็ดอกเขาจะอมเหลืองนะ มีขีบขอบขาวนิดๆนะครับซึ่งก็ดูน่ารักดีบางต้นนี่ครับออกเป็นแทบจะเป็นเผือกเลยนะครับอย่างเช่นต้นนี้ฮะ หรือเกือบจะเป็นเผือกเลยฮะ ก็มีเหลืองนิดเดียวนะครับ ก็ออกมาสไตล์นี้ครับไม้เบอร์นี้ทรงนี้ ช่อบางทีก็ยาวมากๆสวยงามจริงๆนะครับก็จำหน่ายให้ในราคากันเองครับ200 บาทนะครับก็ถือว่า นำของดีๆมาให้สะสมกัน ตัวนี้ครับลูกวิลาศครับ กับบางกอกซันเซ็ตนะครับยังมีเหลืออยู่นะครับซึ่งก็ ออกดอกกันพึบพับเลยดอกที่สำคัญดอกบานทนดีซะเหลือเกินนะ นี่เข้าสัปดาห์ที่3แล้ว ก็ยัง คงทนอยู่ดอกเขานะครับและที่สำคัญบางต้นก็เพิ่งจะเริ่มแทงก็มีนะครับ ก็เป็นไม้อีกตัวที่น่าซื้อน่าหาน่าสะสมครับ ก็สำหรับแฟนที่ชอบ กล้วยไม้ สีจี๊ดจ๊าดก็ต้องเป็นอันนี้ครับ200 บาทครับเบอร์นี้จัดไป ตัวต่อไปครับตัวนี้เป็นไม้ค่อนข้างจะ สวยงามมากๆนะไม้เบอร์นี้ เป็น เจ้า จันทบูรซันไรท์นะครับ ที่ถ่ายให้ดูใกล้ๆเนี่ยเป็นไม้ดอกขนาด ปกตินะครับเหมือนกับพวกเหลืองจันทร์ทั่วๆไป แต่ว่าเขาได้ ความที่เรียกว่า ความละเอียดความออกดอกต่อช่อเนี่ยเยอะนะ เรียกว่า ก็เป็นไม้อีกเบอร์ที่น่าสนใจคนละเบอร์กับที่มิสชลจำหน่ายอยู่นะครับอันนั้นเป็นไม้อีกเบอร์หนึ่งนะอันนั้นดอกใหญ่แต่จำนวนดอกก็จะน้อยลงแต่ตัวนี้ก็ไม้ดอกปกติแต่ได้จำนวนดอกต่อช่อเนี่ยโอ้โหพรึบพรับแบบนี้เลย ตัวนี้ก็จำหน่ายในราคา250นะครับเบอร์นี้เป็นไม้ใหม่เพิ่งจะนำออกวางจำหน่ายนะครับ250ครับสวยๆเลยไม้กอต่ออ้าวละครับทีนี้ก็เป็นตัวดั้งเดิมแล้วครับที่มิสเตอร์ชล จำหน่ายอยู่นะก็มีทั้งสเปคอยู่ในกระถางแบบนี้นะครับ กับสเปคเกาะต่อนะครับซึ่งก็ไม้รุ่นนี้นะครับไม้ใหญ่กว่านี้หมดแล้วนะครับแต่ว่าข้อดีของเบอร์นี้เขาคือ ดอกใหญ่มากๆนะครับนำไปปั่นตาแล้วก็มาปลูกเลี้ยงขยายเวลาเลี้ยงไว้เนี่ย ก็เรียกว่าเมื่อดอกเขาใหญ่นะจำนวนดอกก็จะน้อยไม่เหมือนกับเบอร์เมื่อสักครู่นี้ไม้เบอร์นี้เอาเป็นว่าจริงๆต้องขายราคาแพงกว่าที่มิสเตอร์ชลประกาศนะครับ ก็ ในท้องตลาดสนนเบอร์นี้นี่ก็ต้องมีไม่ต่ำกว่า 300-400 มิสเตอร์ชลก็ยังยืนราคาเดิมให้อยู่นะครับ200 บาท ต้นก็อาจจะขนาดเล็กลงมาหน่อยนะครับแต่ว่าออกดอกแบบนี้หมดแล้วนะครับ ก็เป็นไม้อีกตัวที่น่าซื้อน่าหาไปปลูกไปเลี้ยงไปสะสมนะครับเบอร์นี้200 บาทนะครับยืนราคาเดิมนะครับ ก็ถือว่า ของดีๆแบบนี้ก็ต้องรีบเอาไปสะสมเลยครับนะครับก็ถือว่า ตามเนื้อผ้านะครับจริงๆมัน เรียกว่า เป็นผมนี่ยัง อยากจะ รีบสะสมเอาไว้เลยนะครับเวลาปลูกไว้เป็นกอใหญ่ๆอย่างนี้นะ มันจะสวยมากไม้พวกนี้ครับต้องเลี้ยงเป็นไม้กอนะครับ ก็200 บาทครับจัดไป
เป็นไม้ น่าสนใจนะครับเป็นไม้แปลกๆนะครับวันนี้ นำมาแทงดอกแทงช่อแล้วนะสองช่อเลยตอนนี้ นี่ แทงปริมๆนะครับ ก็เป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายนะครับนี่แทงดอกหมดแล้วนะครับเดี๋ยวดูต้นที่มีดอกเต็มๆนะครับ จัดไปครับ สวยๆเลยนี่ครับดอกสวยๆงามๆแบบนี้เลยต้นนี้ นะครับเลี้ยงง่ายนะครับไม้เบอร์นี้มองดูนะครับ ก็ทาราฟาแลนเข้าลิ้นดำครับ220 บาทครับจัดไปไม้แปลกๆไม้ใหม่ๆที่ยังไม่เคยมีที่ไหนนะครับ ก็ถือว่า วันนี้มาจำหน่ายกันนะครับ แต่ละต้นแต่ละสีแต่ละสันนี่ถือว่า ดูแล้ว สวยงามเลยครับ ช้างน้าวครับ ก็ลำสวยๆเลยครับช่วงนี้ฤดูการออกดอกของเขาแล้ว ซื้อคัดไปนี่บางทีอาจจะไม่เจอต้นที่มีดอกนะก็ ถ้าคัดออกดอกได้ก็จะคัดนะครับช้างน้าวอันนี้ราคา200 บาทครับอย่างเช่นต้นนี้นะครับ ออกดอกแล้วนะช้างน้าวสวยๆเลย ฤดูกาลของเขา ถ้าสั่งมาไวก็จะได้ดอกไวๆเลยครับนะแต่ถ้าสั่งมาช้าก็ได้แต่ต้นไปเลี้ยงลุ้นกันเอานะครับ สวยๆเลยครับเนี่ยลำ ช้างน้าวเป็นไม้ไทยนะครับไม้เรียกว่าค่อนข้างจะเลี้ยงง่ายเลยครับ ถึกทนนะครับ200 บาทครับ ไม้ป่าไม้ธรรมชาตินะครับสเปคเบอร์นี้นะครับจัดไป กำลังออกดอกแบบนี้เลยส่งไปนะครับตอตีเลเผือกต้นนี้ ขายราคา250 บาทนะครับไม้เผือกราคาแบบนี้หาไม่ได้นะครับ ดูครับสวยๆเลยนี่ ออก พรึบพรับเลยตอนนี้นะฮะ ก็สวยงามจริงๆนะครับ ตอตีเลเผือกครับหายากนะครับไม้เบอร์นี้ ขายในราคาปกตินะอยู่ที่ประมาณสัก ต้อง500อัพเลยครับแต่มิสเตอร์ชลขาย250ครับเบอร์นี้จัดไปเป็นตอตีเลเผือกนะครับ สวยๆเลย นี่ก็เป็น อีกต้นหนึ่งที่น่าสนใจครับขนาด ความยาวของลำต้นนี่ยาวมากๆกอใหญ่เหลือเกินนะ เหลืองจันทร์นอบิเล่นะครับนี่ออกดอกมาสวยงามเหมือนกันอีกแนวหนึ่งอีกสไตล์หนึ่งดอกใกล้ๆจะโรยแล้วนะครับ ก็เป็นต้นนี่ความยาวถ้าสั่งมานี่มิสเตอร์ชลก็คงจะต้อง คิดในราคาแบบพิเศษแหละครับสำหรับกระถาง ที่จำหน่ายก็จะเป็นกระถางขนาดนี้นะครับเอาไปปลูกไปเลี้ยงลุ้นดอกกันนะครับช่วงนี้ก็เรียกว่าบางต้นก็แทงดอกปริมๆก็มีนะครับแต่โดยมากเนี่ย เดี๋ยวดูต้นนี้ครับ ต้นนี้ก็มีดอกแล้วเหมือนกันนะครับเหลืองจันทร์นอบิเล่นะครับ ก็ บางต้นที่แตกตะเกียงแบบนี้เอาไปปลูกแยกลำขยายแยกลำกันได้เลยนะครับเหลืองจันทร์นอบิเล่ ก็ สนนราคาครับจัดไป250 บาทครับ กอนี้สวยๆนะครับช่วงนี้ก็ เป็นฤดูกาลหมดดอกของเขาแล้วก็อาจจะมีเหลือดอกหลงเหลือปะปลายแต่ท่านบางคนที่ชอบสะสมไม้แปลกๆนะ ไม้ที่ควรค่าแก่การสะสมก็ต้องเป็นเบอร์นี้ครับเหลืองจันทร์นอเบเล่นะครับบานสะพรั่งเลยครับ เป็นตอตีเลกับเหลืองจันทร์นะครับ ซึ่งก็เป็นกล้วยไม้อีกตัวที่เป็นลูกผสมเหลืองจันทร์ที่สวยงามมากๆนะครับ ก็เขาก็ นำมา เกาะตอเอาไว้นะครับ เรียกว่า ก็ เป็นการพัฒนาสายพันธุ์นะครับอีกรูปแบบหนึ่งนะครับตัวมันก็ออกดอกฤดูการออกดอกนี่ก็เป็นฤดูกาลเดียวกับพวกเหลืองจันทร์แหละครับแต่ว่าพอมาผสมแล้วก็ ดูสไตล์แปลกตาไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ลักษณะของ ลำต้นหรือว่าการช่อเนี่ย ก็เหมือนเหลืองจันทร์เลย
ก็จำหน่ายให้นะครับตอสวยๆแบบนี้เลย250 บาทนะครับ
กาเลกาล่อนเผือกนะครับ ก็เป็นกระถางเป็นกอแบบนี้เลยนะครับพุ่มๆกอใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ ดูดอกกันครับ คือต้นนี้เลยนะครับออกที่ออกเหลืองๆเนี่ยนะครับ สวยๆเลยช่อยาวมากนะครับ กาเลกาล่อนเผือกนะครับมีจำหน่าย ช่อยาวมากนะครับตัวนี้ ยาวแทบจะแตะพื้นเลยนะครับเนี่ย ก็ถือว่าเป็นไม้ตัวครับที่น่าสนใจนะครับ ก็ มีจำหน่ายแล้วนะครับ สนนราคา ก็สวยๆเลยนะครับนี่ ที่ว่ากอนี่โอ้โหแบบมีไม่ต่ำกว่า2 4 6เป็น10ลำนะต่อกอเนี่ยฮะ ก็แทงปุ่มแทงดอกมาแล้วนะแทงช่อดอกเนี่ยเห็นไหม เนี่ยแทงดอกครับเนี่ย ตาดอก2ช่อเลยบางต้นนะครับ
ก็ไม้กอใหญ่แบบนี้นะครับก็250 บาทครับไปผ่าลำกันเอาเอง
ครับเอื้องดอกมะเขือครับกำลังเบ่งบานครับนี่ ช่อกอสวยๆนะครับ ออกดอกพึบพลับไปหมดเลยนะฮะ เอื้องดอกมะเขือครับ ก็ถือว่าเป็นกล้วยไม้ตัวเป็นไม้ป่าพันธุ์แท้นะครับหายากมาก นะดอกสวยๆเลยนะครับนี่ คนที่ชอบของป่าไม้ป่าพันธุ์แท้อยู่ในกอแบบนี้ฮะกอใหญ่ๆแบบนี้เลยนะฮะ จัดไปครับอยู่ที่250 บาทเช่นเดียวกันครับ ก็ช่วงนี้เริ่มทยอยออกดอกแทงตาดอกกันหมดแล้วนะครับ ก็250 บาทครับจัดไป ครับนี่ก็เป็น อีกเบอร์หนึ่งนะครับซึ่งสวยน่ารักนะครับก็เป็น เอื้องสายหลวงนะครับ ผสมกับพวกข้างสั้นแหละครับ นะก็มีจำหน่ายนะครับตอสวยๆแบบนี้เลยนะครับเป็นไม้ตอ นะครับตอสวยๆแบบนี้มีแตกลำใหม่ๆหลายตัวนะครับ ก็เป็นเอื้องสายนะครับน่าสนใจนะครับนำมาปลูกมาเลี้ยงกันสวยงามมากๆ130 บาทครับ จัดไป ครับก็เป็นเอื้องสายนะครับลูกผสมสายหลวงแหละครับแต่ว่า เข้ากับอะไรเนี่ยไม่ทราบแน่นะครับน่าจะเป็นเข้ากับพวกเอื้องข้างแต่สวยมากครับ ดอกใจกลางดอกนี่สีม่วงเข้มเลยนะครับ ซึ่งเป็นไม้เมล็ดนะครับช่วงนี้กำลังออกดอกแทงช่ออยู่ก็ถือว่า ซื้อหาไปปลูกไปเลี้ยงกันนะครับ ก็ราคาก็อยู่ที่150 บาทครับจัดไปต้นนี้นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ มิสเตอร์ชลไม่ได้นำมาจัดโปรโมชั่นนะครับ150 บาทสวยๆเลยนะครับ ก็เป็นฤดูการออกดอกของเจ้าตัวนี้นะครับเป็น ลำไม่ยาวมากแต่ตั้งสวยสง่านะครับเวลาออกดอกเนี่ยเดี๋ยวดูครับนี่ดอกที่แอบบานแล้วนะครับนี่เริ่มบานนะครับสวยงามนี่ให้สีใหม่ๆนะครับ ยังบานไม่เต็มที่ก็สวยแบบนี้แล้วนะครับ ก็ช่วงนี้ไม้ตัวนี้ครับเริ่มออกดอกนะครับถ้าสั่งซื้อสั่งหามาก็จะได้สเปคแบบนี้นะครับตัวนี้ช่อไม่ทิ้งห้อยนะครับช่อตั้งนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าสั่งมาช่วงนี้ที่มีลุ้นก็จะมี2ตัวนี้ครับตัวนี้นะครับ เป็นช่อห้อยนะครับ สวยงามๆแบบนี้นะครับกับเจ้าตัวนี้ครับช่อตั้งนะครับ เวลาที่เขาออกดอกเยอะๆเนี่ยสวยงามจริงๆนะครับมันตั้ง ดูนะครับสภาพ เวลาที่เขาออกดอก นะ สวยงามมากก็แปลกตาไปอีกแบบครับช่อเขาตั้ง เท่ๆนะครับก็เป็นข้างสั้นนะครับกำลัง แทงดอกกันพึบพับไปหมดนะครับสวยๆแบบนี้เลยสเปคแบบนี้เลยนะครับ คนที่ชอบเล่นไม้ป่าพันธุ์แท้ๆ นะครับก็ ข้างสั้นนะครับตัวนี้เลย จัดไปมิตรชล วันนี้จัดหาไม้ดีๆสวยๆมาแบบจำหน่ายเลยนะครับข้างสั้น ครับ ก็ ตัวนี้ครับ ราคาอาจจะสูงนิดนึง200 บาทนะครับ แต่ว่าเป็นไม้ที่ค่อนข้างจะหายากครับไม้ป่าพันธุ์แท้แหละครับเนี่ย ครับ สวยๆเลย
ครับก็ตัวนี้ก็เป็นข้างสั้นเซมินะครับตาหวานนะครับ ก็ถือว่าเป็นไม้ที่ เรียกว่า โด่งดังและก็มีราคาแพงมากเขาสวยจริงๆนะครับ ก็ จำหน่ายในราคาตอละ200 บาทนะครับตัวนี้เป็นไม้ที่เรียกว่ามิตรชล ขายในราคาแบบกันเองมากๆเลยนะครับเพราะว่าสนนราคาในท้องตลาดนี่คุณต้องมีไม่ต่ำกว่า400ขึ้นไปนะครับตัวนี้มิตรชลจำหน่ายให้แบบ ถือว่าเป็นกันเองเลยนะครับสะสมเอาไว้ไม้ตัวนี้สวยมากนะครับข้างสั้นตะหวานแทงดอกแล้วแบบนี้นะครับ200 บาทครับ
ก็เป็นสายหลวงใต้นะครับ ราคาก็สนนราคาตอละนะครับ นี่เป็นไม้เกาะตอแบบนี้นะครับรากเดินดีแล้วนะครับ ตอละ120 บาทครับตอนนี้จัดไปนะครับ ก็ให้ดอกแล้วนะครับดอกใหญ่ดีเหลือเกินนะครับสะใจแหละครับสายหลวงใต้120 บาทครับ เป็นเอื้องข้างสั้นนะครับเนี่ย สายพันธุ์แท้ๆเลยนะครับนี่พันธุ์แท้ ก็ออกดอกกันพึบพับเลยตอสวยๆนะครับนี่บางส่วนก็ตูมอยู่นะครับ ก็ ช่วงนี้ออกดอกกันพึบพลับบานสะพรั่งเลย ข้างสั้นนะครับ ก็มีคนนำไปพัฒนาสายพันธุ์ต่อนะครับเอาเอื้องข้างตัวนี้ไปผสมกับเอื้องสายหลวงนะครับ ก็จะออกมาเป็นพวกตระกูลเนสเตอร์นะครับอันนี้เป็นไม้เมล็ดนะครับลักษณะดอกเขาเลยออก มาแบบหลากหลายนะครับแต่ก็สวยงามมากๆนะครับอยู่ในตอเล็กๆแบบนี้นะครับ พร้อมขึ้นตอครับ บางกอเนี่ย เรียกว่ายังตุมๆสวยๆพร้อมส่งเลยนะครับ ราคาตัวนี้ก็จะอยู่ที่120 บาทครับสวยๆเลย ตัวนี้ครับเป็นอุดรซันชายครับไม้ที่หลายๆคนฝันถึง เป็นกล้วยไม้หอมนะครับ เรียกว่าโด่งดังมากในจังหวัดอุดรนะครับเรียกว่าอุดรซันชายนั่นแหละครับ ก็ มี ลำนะครับตัดกิ่งนะครับกิ่งละ150 บาทนะครับเป็นไม้ที่หายากมากๆปัจจุบัน ทำลอกเลียนแบบออกมาก็ไม่ได้แบบนี้แล้วนะครับก็เรียกว่ามันก็ไม่ได้หอมแบบต้นแท้ๆแบบนี้ครับ ตัวนี้ครับจริงๆแล้วเนี่ย เขาหอมนะแต่ต้องหอมมีเวลาทำการหอมอย่างที่มิตรชลเคยทำคลิปให้ดูนะครับ ถึงเที่ยงแล้วนี่ฉันไม่หอมแล้วฉันหอมแต่เช้านะไปจนถึงเที่ยงนะก็มีกิ่งจำหน่ายนะครับราคา150 บาทนะครับ จัดไป ช่วงนี้ ออกดอกนะครับ Star of Siam ครับ สีออกส้มแดงสำหรับคนที่ชอบสีสันจี๊ดจ๊าดก็เบอร์นี้เลยนะครับ ก็ ถือว่าเป็นไม้ตัวครับที่คนไทยพัฒนาสายพันธุ์ ก็ ต้นไม่ใหญ่นะครับแต่ออกดอกแล้วนะครับ อยู่ในกระถางเรียกว่า3 นิ้วครึ่งนะครับก็ ถ้ามาก็จะมีคัดดอกที่ตุมๆให้นะครับเราก็ทำไว้เป็น อยู่ในไซส์กำลัง จำหน่ายแหละครับนี่
ครับตัวนี้ครับเป็นตัวสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นกล้วยไม้ที่หลายๆท่านสอบถามแล้วอยากจะได้จันทบูรณ์ครับ ซึ่ง เป็นลูกของต้นนี้เลยนะครับมีจำหน่ายเป็นไม้นิ้วครับนิ้วละ50 บาทนะครับจำหน่ายขั้นต่ำอยู่ที่5 นิ้วนะครับ ก็จะได้สะดวกในการส่งเอาไปปลูกไปเลี้ยงกันครับ ก็ ทนไม่ไหวนะเห็นหลายๆท่านสอบถามมาก็จัดไปครับ ทีแรกคิดว่าจะเก็งเอาไว้ขายเป็นไม้ใหญ่ครับสำหรับวันนี้ก็คงจะหอมปากหอมคอนะครับนำไม้ดีๆไม้สวยๆมาจำหน่ายแฟนๆท่านใดที่ชอบอกชอบใจครับก็อย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับ ก็ถูกบ้างแพงบ้างก็ตามเนื้อผ้านะครับอย่าว่าอย่าตำหนิกันนะครับ สำหรับแฟนๆที่สนอกสนใจก็อย่าลืมครับ 0929232861 ครับ ทัก Line ID chon2232 สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ